ผลก็คือกระสุนนัดนั้นพุ่งผ่านท้องมันไปอย่างฉิวเฉียด ขณะที่ร่างมันทิ้งตัวลงพื้นครั้งหนึ่ง แล้วดีดเท้าพุ่งทะยานเข้าหาอย่างต่อเนื่อง พรานเวียงไม่มีทางเลือกนอกจากถีบเท้าพุ่งหลบออกทางด้านข้างอย่างสุดชีวิต ทำให้เขาลอดพ้นจากกรงเล็บของเสือร้ายไปได้อย่างหวุดหวิดชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด แต่เขาก็ต้องล้มกลิ้งไปกับพื้นหลายตลบพอทรงตัวได้ก็รีบหักลำกล้องปืนเปลี่ยนกระสุนนัดใหม่อย่างว่องไว ขณะที่ไอ้เสือร้ายมันหันขวับมาด้วยท่าทางกราดเกรี้ยว พร้อมกับแยกเขี้ยวขู่คำรามดังสถานขวัญ พอมันวิ่งสวบสาบเข้ามาหาพรานเวียงก็ลุกขึ้นนั่งชันเข่าข้างหนึ่งแล้วยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งเข้าหาก่อนที่จะลั่นไกออกไป เสียงปืนดังสนั่นลั่นพงไพร ขณะที่สมิงร้ายก้มหัวลงต่ำทำให้กระสุนพุ่งเข้ากระแทกสันคอมันอย่างจัง จนร่างนั้นเซถลาไปพักหนึ่งแต่วินาทีถัดมามันก็พุ่งกระโจนเข้าหาราวกับว่าไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆพรานเวียงเห็นแล้วก็ถึงกับผวาตาค้างไม่นึกว่าร่างมันจะหนังเหนียวขนาดนั้น จึงรีบหักลำกล้องปืนเปลี่ยนกระสุนนัดใหม่ ขณะที่มันดีดเท้าพุ่งทะยานเข้าใส่ในระยะไม่ถึงสิบเมตร จู่ๆเสียงปืนก็ดังกึกก้องสถานป่าขึ้นมา มองเห็นร่างไอ้เสือร้ายหยุดชะงักกลางคันเมื่อกระสุนนัดนั้นพุ่งเข้ากระแทกลำตัวเต็มๆ จนร่างมันร่วงลงกระแทกพื้นกลิ้งไปอีกหลายตลบ หน่อยที่แท้แกก็เป็นเสือสมิงตัวนั้นจริงๆเสียงพรานหมายดังขึ้น พอพรานเวียงเพ่งมองไปก็เห็นเขายืนจังก้าหักลำกล้องปืนอยู่อย่างรีบเร่ง ขณะนั้นเองสมิงร้ายก็ผุดลุกขึ้นยืนจังก้าแล้วหันขวับมาหาพรานหมาย ก่อนที่มันจะเพ่นโผนเข้าใส่เขายังกราดเกลียวพรานหมายระวัง พรานเวียงลุกพรวดพราดขึ้นมาแล้วสะบัดปืนตามไป แต่เพราะมันพุ่งไปในทิศทางเดียวกันกับที่พรานหมายยืนอยู่เขาจึงไม่กล้าลั่นไกเพราะกลัวจะพลาดไปถูกพวกเดียวกัน ดังนั้นกว่าที่พรานหมายจะบรรจุกระสุนเสร็จร่างสูงใหญ่ก็พุ่งเข้าประชิดตัว เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะลั่นไกสวนทางไปในระยะกระชั้นชิด เสียงปืนดังประสานกับเสียงดังคว้ากเมื่อหัวกระสุนปืนเฉี่ยวหัวของมัน แต่จังหวะนั้นเองกรงเล็บสมิงร้ายก็ตะปบเข้าใส่ใบหน้าเขาเต็มๆ เท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงแผดร้องยังโหยหวนชวนสยองเมื่อหนังหน้าเขาถูกฉีกกระชากเลือดสาดกระเซ็นเป็นฝอย ก่อนที่ร่างนั้นจะหมุนคว้างลงไปนอนกับพงหญ้าพรานหมาย พรานเวียงครางเสียงสั่นแล้วเล็งปลายกระบอกปืนไปยังร่างไอ้เสือร้ายที่หันขวับมาหา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะลั่นไกก็ปรากฏเงาดำทะมึนพวยพุ่งออกมาจากร่างของมัน แล้วลอยวูบวาบเข้ามาหาอย่างน่ากลัว พรานเวียงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะปล่อยกระสุนปืนออกไป แต่มันก็เหมือนพุ่งใส่อากาศธาตุขณะที่เงาสีดำซึ่งมีรูปร่างคล้ายปีศาจนั้นลอยและลิ้วเข้ามาหาอย่างต่อเนื่อง และแหกปากที่มีฟันแหลมคมเตรียมจะพุ่งเข้าขย่ำหัวของเขา วินาทีนั้นเองเสียงปืนก็ดังกึกก้องขึ้นมา สิ้นเสียงกัมปนาทก็ตามมาด้วยเสียงแผดร้องยังเจ็บปวดโหยหวน ก่อนที่เงาปีศาจนั้นจะแตกกระจายไปกับอากาศธาตุ เล่นเอาพรานเวียงถึงกับอกสั่นขวัญหายไปพักใหญ่ เอ็งถอยไปไอ้เวียงกระสุนปืนธรรมดาทำอะไรกับสมิงผีตัวนี้ไม่ได้หรอก เสียงคุ้นๆหูนั้นดังขึ้นพอพรานเวียงหันไปมองก็ต้องขนหัวลุกสู้ อะไอ้ช่วง เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าคนที่กำลังยืนหักลำกล้องปืนอยู่นั้นจะเป็นพรานช่วงอีกคน จนเขาไม่มั่นใจว่ามันจะมาไม้ไหนอีก เอาเถอะเอ็งอย่าเพิ่งถามอะไรข้าให้ข้าจัดการกับไอ้สมิงร้ายตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน ร่างนั้นกล่าวเสียงเข้มพร้อมกับยกปืนขึ้นประทับบ่า ขณะที่ไอ้เสือใหญ่มันหันขวับมาสะแยะเขี้ยวแผ่เสียงคำรามสถานป่า ดวงตาทั้งคู่ทอประกายเจิดจ้าพร้อมกันนั้นก็ปรากฏเงาสีดำทะมึนของปีศาจร้ายพวยพุ่งออกมาจากปากของมันสองสามสาย แล้วลอยฉวัดเฉวียนเข้ามาหาพรานช่วงอย่างว่องไว พรานป่าที่มีวิชาอาคมพอตัวจึงล้วงมือเข้าไปในย่ามกำเอาของปลุกเสกออกมาแล้วยกขึ้นบริกรรมคาถา พอพวกมันพุ่งเข้ามาใกล้เขาก็สะบัดมือออกไป ได้ยินเสียงดังซ่าเมื่อปรากฏดวงไฟโชติช่วงสามดวงพุ่งเข้าปะทะพวกมัน เท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงมันแผดร้องโหยหวนชวนสยอง ก่อนที่จะสูญสลายหายวับไปตามๆกัน ขณะนั้นเองไอ้สมิงร้ายก็ดีดเท้าพุ่งกระโจนเข้ามาหายังกราดเกลียว พรานช่วงชายตามองแล้วสะบัดปืนขึ้นลั่นไกออกไปแบบไม่ต้องเล็งให้เสียเวลา ร่างมันลอยเข้ามาได้ครึ่งทางก็หยุดชะงักค้างกลางอากาศ เมื่อกระสุนนัดนั้นพุ่งเจาะทะลุทะลวงเข้าที่ซอกคอ สมิงร้ายแผ่เสียงร้องครางสะท้านขวัญก่อนที่ร่างจะหมุนคว้างลงกระแทกกับพงหญ้า แล้วเสียงครางของมันก็ค่อยๆจางหายไป และไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาได้อีกตลอดกาล นี่มันอะไรกันแน่เอ็งคือไอ้ช่วงจริงๆหรือเปล่าวะ พรานเวียงเดินเข้ามาหาสองสามเก้าพลางกระชับปืนในมือไว้อย่างไม่ไว้วางใจ ใช่ข้าคือตัวเจ๋ง ไอ้สมิงผีตัวนี้มันแปลงเป็นข้าเพื่อหลอกล่อให้พรานป่าหลงกลจนต้องตกเป็นเหยื่อของมันอย่างที่เอ็งเห็น จริงหรือวะไม่รู้ว่าพรานหมายจะเป็นยังไงบ้าง ว่าแล้วพรานเวียงก็เดินไปหาร่างพรานหมาย พอก้มลงตรวจดูจนแน่ใจเขาก็ถึงกับกลางเสียงสั่นออกมา โถเอ้ยเสร็จมันไปจนได้ ขอบใจแกมากนะพรานหมายถ้าไม่ได้แกข้าก็คงเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน เอาละมาสะสางเรื่องระหว่างเราสองคนดีกว่า ข้าจะบอกความจริงให้เอ็งได้รู้ทุกอย่าง หลังจากนั้นเอ็งจะฆ่าจะแกงยังไงก็ตามใจ พรานช่วงว่า ก็ดีเอ็งมีอะไรจะแก้ตัวก็ว่ามาเลยไอ้ช่วง พรานเวียงหันมากล่าวเสียงเข้ม อารมณ์คลั่งแค้นเดือดพล่านขึ้นมาทันที ข้าเสียใจนะที่บัวชุมต้องมาตายเพราะข้า แต่ข้าไม่ได้เป็นคนลงมือแทงเขาแน่นอน ตอนนั้นข้ามาเคลียร์ปัญหาใจกับเขาซึ่งเป็นเรื่องที่ข้าละอายใจกับเอ็งมากที่สุด เอ็งหมายความว่ายังไงไอ้ช่วงมีอะไรก็พูดออกมาให้หมดเลย เออความจริงข้าคิดว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครได้รับรู้อีกแล้ว เพราะถึงยังไงก็แก้ไขอะไรไม่ได้ และจะถูกหาว่าใส่ร้ายคนตาย ข้าจึงตัดสินใจที่จะหนีหายเข้าป่าไปตลอดชีวิต แต่ในเมื่อต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเองข้าก็จำเป็นต้องพูด เพราะข้าไม่อาจปล่อยให้เพื่อนรักตายไปต่อหน้าต่อตา ฮึอย่างนั้นหรือ เอ็งทำแบบนี้แล้วคิดหรือว่าข้าจะให้อภัยเอ็งไอ้ช่วง ไม่หรอกเอ็งสงบสติอารมณ์ก่อนเถอะแล้วฟังข้าให้ดีนะ ความจริงแล้วข้ากับบัวชุมเคยมีอะไรกันมาแล้ว ก็ตอนที่เอ็งเข้าไปล่าสัตว์เมื่อเดือนก่อน ช่วงดึกๆของวันนั้นข้าไปกินเหล้ามาแล้วเดินผ่านหน้าบ้านของเอ็ง ข้าเห็นบัวชุมออกมานั่งอยู่นอกชานบ้านคนเดียวจึงขึ้นไปพูดคุยด้วย ข้ายอมรับตรงๆนะว่าเคยแอบชอบเขาเหมือนกัน ผสมกับความมึนเมาจึงได้เผลอใจเข้าถึงเนื้อถึงตัวเขา เมื่อเห็นเขาไม่ดิ้นรนขัดขืนข้าจึงพาเขาเข้าไปในห้อง แล้วก็ บัดซบไอ้ช่วง มึงโกหกบัวชุมไม่ใช่คนใจง่ายแบบนั้นแน่นอน พรานเวียงถลันเข้ามาหายังเดือดดาล เอาเถอะฟังข้าให้จบก่อน หลังจากนั้นบัวชุมก็แอบเข้ามาหาข้าตอนที่เอ็งไม่อยู่บ้านอีกสองครั้ง แต่ข้าก็ไม่กล้ายุ่งกับเขาอีกจนบัวชุมยื่นคำขาดให้ข้าพาหนีไปอยู่ด้วยกัน แต่ข้าก็ยังไม่รับปากจนเย็นวันนั้นข้ามาบอกเขาว่าจะหนีออกไปจากนอกหมู่บ้านคนเดียว ทำให้เขาไม่พอใจจะใช้มีดแทงตัวเอง ข้าจึงเข้าไปยื้อแย่งมีดกับเขา แต่ยื้อยุดกันไปมาเขาก็เกิดเสียหลักล้มลงจนข้าล้มตามไปด้วย แล้วมีดก็ดันไปแทงเขาเข้าข้าจึงดึงมีดออกมา จนกระทั่งเอ็งเข้ามาเห็นนั่นแหละ ไม่จริงหรอกไอ้ชาติชั่วเป็นไปไม่ได้ นี่มึงจะบอกว่าบัวชุมมีใจให้มึงเองใช่ไหมไอ้ระยำเอ้ย พรานเวียงชี้นิ้วด่าหน้าดำหน้าแดง เรื่องนั้นข้าไม่กล้าพูดหรอก แต่ข้าขอสาบานกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าสิ่งที่ข้าพูดมานั้นมันเป็นความสัตย์จริงทุกอย่าง และในเมื่อเขาตายไปแล้วข้าจึงไม่อยากเล่าให้ใครฟังอีก จึงตั้งใจจะหนีหายเข้าป่าเพื่อจบปัญหานี้ด้วยตนเอง แต่ข้าก็ยอมรับนะว่ามีส่วนผิดเต็มประตูข้าจึงไม่โทษใครทั้งนั้น ถ้าเอ็งคิดว่าข้าสมควรตายก็ลงมือฆ่าข้าได้เลยไอ้เวียง พรานช่วงเน้นเสียงจริงจังแล้วล้วงมือเข้าไปในย่ามกำด้ามมีดออกมา นี่เป็นมีดของบัวชุม ในเมื่อข้าทำผิดกับเอ็งแบบไม่น่าให้อภัยข้าก็จะขอยอมตายกับมีดเล่มเดียวกัน เอ็งใช้มันแทงข้าให้หนำใจไปเลยไอ้เวียง ว่าแล้วก็ยื่นด้ามมีดให้กับเพื่อน พรานเวียงกระชากมีดมากำไว้ด้วยท่าทางคลั่งแขน ขณะที่พรานช่วงยืนหลับตานิ่งพร้อมยอมรับกับการลงโทษทัณฑ์จากน้ำมือเพื่อนรัก ก็ได้ในเมื่อเอ็งกล้าทำแล้วก็กล้ารับข้าก็จะทำให้เอ็งสมใจ พรานเวียงแค่นเสียงทั้งน้ำตาก่อนที่จะพุ่งปลายมีดเสือกแทงเข้าใส่ร่างเพื่อนเสียงดังฉึก ต่อไปนี้ถือเสียว่าเอ็งกับข้าตายจากกันไปแล้ว จงอย่าได้กลับมาเจอหน้ากันอีกตลอดชีวิต พรานเวียงกล่าวเสียงสั่นสะท้านคลายมือออกจากด้ามมีดที่ปักตรึงอยู่ที่ไหล่ของเพื่อน แล้วหันหลังเดินออกไปช้าๆ ขณะที่พรานช่วงยืนตัวสั่นละลิกทั้งหยาดน้ำตาและสายเลือดหลั่งไหลออกมาผสมกัน ทั้งความรู้สึกตื้นตันและหลั่นทด ถาโถมเข้าสู่หัวใจจนไม่รู้ว่าสิ่งไหนมากน้อยกว่ากัน ไอ้เวียงทำไมเอ็งไม่ฆ่าข้าให้แต่ตายไปซะ เอ็งคงไม่รู้หรอกว่าการอยู่แบบคนหัวใจสลายเหมือนตายทั้งเป็นแบบนี้มันเจ็บปวดทรมานขนาดไหน พรานช่วงพึมพำกับตัวเองอย่างคนสิ้นหวัง พร้อมกับมองตามหลังเพื่อนที่ค่อยๆเลือนหายลับตาไปกับม่านสนธยาที่แผ่ปกคลุมไปทั่วผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล โดยไม่รู้ตัวว่าจะต้องทนทุกข์ด้วยตราบาปครั้งนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ